ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับในฐานะที่ผมก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับคำว่า inflation ก่อน inflation ก็คือเงินเนี่ยนะครับมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับคือระดับของราคาสินค้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหรือของแพงขึ้นพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อัตราเงินเฟ้อเป็นบวกก็คือว่าของแพงขึ้น ในมุมกลับนะครับก็คือว่าถ้าราคาสินค้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับแล้วราคามันต่ำลงนะครับก็คือราคาลดลงลักษณะนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวอัตราการเปลี่ยนแปลงนะติดลบลักษณะนี้เราจะเรียกว่าเงินฝืดหรือ deflation แต่ว่า deflation ในความหมายทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นการติดลบทั้งกระดานคือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่แค่สินค้าบางตัวนะครับมีราคาลดลงแล้วทำให้กลายเป็นเงินฝืดนะครับแล้วก็จะต้องมีลักษณะที่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูที่ประเทศไทยเนี่ยจะเห็นว่าการติดลบอย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยนะครับเป็นการติดลบเป็นเดือนที่หกนะครับแล้วก็แต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะจะเห็นว่าเป็นการติดลบในราคาสินค้าที่ผันผวนสูงนะครับนั่นก็คือในส่วนของราคาน้ำมันราคาอาหารสดเป็นหลักนะครับแต่ว่าตัวใหญ่ๆนะครับซึ่งเราเรียกว่า core inflation นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆหลังนี้นะครับรวมถึงบริการเนี่ยนะครับซึ่งมีส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ยังเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวัดลักษณะนี้แสดงว่าของส่วนใหญ่มันยังไม่ติดลบดังนั้นเราก็ไม่ได้เจอกับปัญหาเงินฝืดอีกคำถามหนึ่งที่คุณสแตมถามถึงคำว่า disinflation คืออะไรนะครับ disinflation ก็คือการปรับตัวลง ของเงินเฟ้อ คำนี้สำคัญมากเมื่อช่วงที่เรามี reopen นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งเราเริ่มมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวนะครับแล้วก็เราเนี่ยเริ่มกลับไปทำงานเริ่มมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ถูกไหมครับตอนนั้นเนี่ยก็เกิดปัญหาของ supply disruption แล้วถ้าเราจำได้เนี่ยนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเริ่มมีเหตุการณ์ของ geopolitics ที่สั่นคลอนก็คือเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนนะครับทำให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาของราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นจากวิกฤตในพื้นที่อื่นตรงนั้นเนี่ยนะครับมันทำให้เงินเฟ้อเนี่ยไต่ระดับสูงนะครับถ้าเราดูนะครับตัวเลขเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของประเทศไทยนะครับก็คือว่าเงินเฟ้อตอนนั้นเนี่ยจะไปแตะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเห็นเงินเฟ้อสูงแบบนี้เราก็อยากจะให้เงินเฟ้อมันปรับตัวลงเพราะฉะนั้นกระบวนการการปรับตัวลงของเงินเฟ้อนะครับที่ค่อยๆมีตัวเลขลดลงเช่นจากหกเหลือห้าจากห้าเหลือสี่ลักษณะนี้เราเรียกว่า disinflation ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวลดลงแต่ก็ยังเป็นบวกถูกไหมฮะคุณสแตมแต่ว่าถ้ามันเข้าสู่แดนลบนะครับแล้วก็เป็นการติดลบทั้งกระดานแล้วก็มีระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานหน่อยเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเงินฝืดครับ ถ้าเราดูนะครับว่าเงินเฟ้อต่ำเนี่ยมันคืออะไรก็คือ การที่ราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้เพิ่มสูงมากนะครับถ้าคิดง่ายๆก็ดูเหมือนว่าของมันก็คงจะไม่แพงแต่ว่าถ้าเราดูถามความรู้สึกของคนทั่วไปนะครับว่าของแพงหรือไม่แพงเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเทียบกับของที่เขาเคยซื้อมาในอดีต period ที่ง่ายที่สุดก็คือช่วงโควิดนี้แหละนะครับจะเห็นว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยตอนที่ราคาน้ำมันมันยังไม่สูงเนี่ยนะครับ ราคาสินค้าก็ไม่ได้แพงมากถ้าเราดูเอาง่ายๆเช่นราคาอาหารที่เราซื้อเนี่ยอาจจะห้าสิบบาทต่อจานก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าณขณะนี้จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปมากกว่านั้นเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทบางทีเป็นร้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าราคาณขณะนี้เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ยมันสูงดังนั้นในความรู้สึกของคนเนี่ยยังคงคิดว่า ของเนี่ยแพงแต่ทีนี้ถามกลับมานะครับว่าแล้วคำว่าเงินเฟ้อต่ำเนี่ยนะครับในความรู้สึกของคนทั่วไปดีหรือไม่ดีนะครับผมคิดว่าคำว่าของแพงเนี่ยอาจจะเป็นคำที่เรารับรู้ได้มากกว่าแต่ถ้าจะอธิบายให้ชัดขึ้นนะครับว่าคนอาจจะคิดว่าการที่ราคาสินค้าเนี่ยมัน ไม่ได้สูงเนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นเงินเฟ้อต่ำเนี่ย อาจจะนึกว่าเราใช้เงินน้อยลงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราจะต้องมาดูอำนาจซื้อด้วยก็คือว่า ค่าจ้างหรือค่าแรงของเราปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งการที่ค่าจ้างหรือค่าแรงของเราจะปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนเรามีชั่วโมงทำงานมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการที่ธุรกิจเนี่ยเขาจะมีกำไรมากน้อยแค่ไหนถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยการที่ธุรกิจจะมีกำไรมากขึ้นก็คือเขาจะต้องขายของในราคาที่เพิ่มขึ้นนึกถึงหลักความจริงนะครับแต่ในมุมกลับก็คือว่าเมื่อราคาสินค้าเนี่ยมันไม่สามารถจะขยับได้นะครับเพราะว่าคนก็ไม่มีกำลังซื้ออย่างที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เลยจำเป็นอาจจะต้องมีการลดราคาหรือตรึงราคาราคามันก็ไม่ขยับในมุมกลับก็คือว่าธุรกิจก็ไม่สามารถจะขยายการผลิตในมุมกลับก็คือว่า ค่าจ้างของคนเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วเราก็เห็นภาพลักษณะนี้อยู่ว่า หลายๆธุรกิจเนี่ยนะครับเริ่มมีการอาจจะมีการปรับลดจำนวนชั่วโมงทำงานลงนะครับบางแห่งก็เริ่มมีการเลิกจ้างนะครับ ค่าจ้างเนี่ยปรับก็อาจจะเป็นการปรับไปตามความสามารถในการทำงานมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นท่ามกลางสภาพที่ราคาสินค้าเนี่ยมันไม่สามารถจะเพิ่มได้ทำให้ธุรกิจเขาไม่มีกำไรนะครับหรือกำไรน้อยลงนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาจริงๆ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยสภาวะ Deflationary Spiral นะครับ spiral ก็คือการหมุนเป็นเกลียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นเกลียวขาลงนะครับมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับธุรกิจเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าราคาสินค้าของเขาเนี่ยสูงเกินไปขายไม่ออกก็ต้องลดปริมาณการผลิตถูกไหมต้องลดปริมาณการผลิตลงนะครับพอเขาลดปริมาณการผลิตลงในมุมกลับก็คือว่าคนที่ทำงานเนี่ยก็อาจจะลำบากขึ้นถูกไหมครับอาจจะมีการลดจำนวนชั่วโมงทำงาน นะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการลดอำนาจในการต่อรองค่าจ้างทำให้นะครับค่าจ้างเนี่ยแทนที่มันจะปรับเพิ่มมันก็กลายเป็นเทรนด์ขาลงเช่นเดียวกันเพราะว่าคนอย่างน้อยก็อยากจะจะ ทำงานไว้ก่อนนะครับมีงานทำไว้ก่อนนะครับในสภาวะแบบนั้นก็ไม่มีใครอยากจะเรียกร้องค่าจ้างเพิ่มสูงขึ้นนะครับทีนี้เมื่อค่าจ้าง ไม่ได้ขยับขึ้นธุรกิจลดการผลิตนะครับก็ทำให้กำลังซื้อเนี่ยมันก็หดหายนะครับเพราะฉะนั้นมองในฝั่งอุปสงค์บ้างก็คือว่ากำลังซื้อก็ไม่มา การผลิตก็น้อยลงนะครับของเหลือก็ยิ่งทำให้ราคามันถูกลงไปอีกมันก็จะหมุนเป็นเกลียวถูกไหมฮะคือว่าพอธุรกิจลดการผลิตไม่จ้างคนงานภาคมากขึ้นนะครับค่าจ้างลดลงอุปสงค์ก็ไม่มาราคาก็ยิ่งลงพอราคายิ่งลงธุรกิจก็ลดการผลิตค่าจ้างก็ยิ่งลงก็จะหมุนเป็นเกลียวไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นสภาวะที่เงินเฟ้อติดลบนะครับหรือเป็นเงินฝืดซึ่งอยู่เป็นเวลานานนะครับและเป็นสิ่งที่ในทางเศรษฐศาสตร์ถือว่ามันอันตรายมากนะครับให้ดูตัวเลขล่าสุดกันแล้วกันนะครับก็คือว่าอันแรกดูตัววัดภาพรวมของเศรษฐกิจก่อนก็คือตัว จี ดี พี นะครับ จี ดี พี เนี่ยอยู่ในเทรนด์ที่ชะลอตัวนะครับเพราะว่าเรามีปัญหาของสงครามการค้านะครับ จะเห็นว่าในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อ จี ดี พี เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับไตรมาสที่สองอยู่ที่ สองจุดแปด เฉลี่ยก็อยู่ที่สักประมาณแถวแถวสามนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีสัญญาณที่แผ่วลงนะครับเมื่อกี้คุณสแตมถามถึงเรื่องของการใช้จ่ายนะครับจะเห็นว่าดัชนีล่าสุดก็คือตัว private consumption index นะครับณเดือนสิงหาคมเนี่ยปรากฏว่า เทียบกับปีที่แล้วนะครับดัชนีเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้า ชะลอตัวลงจากเดือนกรกฎาคมที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเทียบเดือนต่อเดือนหรือ month on month เนี่ยครับอยู่ที่ศูนย์คือ ไม่โตถูกไหมครับอันนี้คือสัญญาณอันตรายที่หนึ่งที่ผมอยากจะเรียนนะครับ มาดูความเชื่อมั่นของคนบ้าง พอคนเริ่มกังวลนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับคนก็ไม่กล้าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่สำรวจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยณเดือนสิงหาคมเดือนเดียวกันนะครับตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบจุดสอง นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือได้ว่าใกล้จะต่ำกว่า ห้าสิบ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าความเชื่อมั่นต่ำกว่า ห้าสิบ เราถือว่าไม่เชื่อมั่นนะครับและค่านี้ถือว่าเป็นค่าที่ต่ำที่สุดในรอบ สามสิบสอง เดือนเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนเนี่ยเริ่มขาดความมั่นใจ แล้วก็ชะลอการใช้จ่ายนะครับมันก็กระทบต่อกำลังซื้อนะครับต่อเรื่องของอุปสงค์ในตลาดนะครับธุรกิจก็ขายของกันยากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราถามว่าเราเห็นสัญญาณนี้ไหมคำตอบก็คือเราเห็นแล้วแล้วก็เรียนตามตรงว่ามันจะแรงขึ้นเพราะว่าผลกระทบจากสงครามการค้าเนี่ยนะครับมันจะชัดเจนมากขึ้นในไตรมาสที่สองและในปีหน้าคิดง่ายๆคือว่าก่อนหน้านี้นะครับทรัมป์เขาเคยให้เวลาเรานะครับว่าเขาจะไม่ขึ้นภาษีศุลกากรตอบโต้หรือตัว reciprocal tariff ให้เวลาเราถูกไหมครับแล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลังจากที่มีการเจรจานะครับเราก็ได้ดีลที่ดีนะครับอัตราของเราก็ใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านแต่ต้องยอมรับว่าอัตรามันสูงขึ้นกว่าเดิมคืออยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆคือว่าเมื่อของส่งออกมันแพงขึ้นจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ สิบนะฮะตัว reciprocal แล้วก็กลายมาเป็น สิบเก้า เนี่ยของแพงขึ้นก็ส่งออกยากขึ้นแล้วเราต้องพึ่งพาการส่งออกเพราะว่ารายได้จากการส่งออกเนี่ยคิดประมาณ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นแสดงว่าเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยชะลอแน่แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะหนักขึ้นเพราะว่าเราจะได้รับผลกระทบจากภาษีเต็มปี อันนี้พูดเฉพาะตัว reciprocal tariff นะฮะเรายังไม่ได้พูดถึงภาษีที่เป็นตัว product specific ซึ่งก็มีแนวโน้มจัดเก็บเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องของ electronics อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอันนั้นก็น่ากังวลรวมถึงเรื่องของ transshipment ด้วยซึ่งยังไม่มีข้อยุติเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณกำลังซื้อแผ่วเนี่ยผมคิดว่ามันจะแรงขึ้นนะครับต้องย้ำนะครับว่าการเกิดภาวะเงินฝืดเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับและในทางเศรษฐศาสตร์ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ต้องรีบจัดการต้องรีบแก้ไขนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น trap นะครับหรือกลายเป็นกับดักนะครับซึ่งใช้เวลานานกว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับ เงินฝืดก็พูดตรงๆนะครับว่าเราเองก็จะต้องเตรียมตัวนะครับกับเศรษฐกิจซึ่งมันอาจจะเรียกว่าแผ่วลงไปในอย่างยิ่งนะครับในปีหน้านะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็ไม่อยากจะให้เราถึงขั้นกังวลนะครับแต่ว่าเตรียมพร้อมนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเตรียมพร้อมในการบริหารสินทรัพย์นะครับให้มีหลายๆพอร์ตนะครับกระจายความเสี่ยงออกไปเงินสดก็จำเป็นจะต้องมีเก็บสำรองไว้นะครับระมัดระวังการลงทุนที่เกินตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจว่าถ้าสมมุติว่าภาวะผันผวนมันเกิดขึ้นในปีหน้านะครับเราก็อย่างน้อยเนี่ยก็มีทางออกนะครับที่จะรับมือกับมันทีนี้ในมุมของผู้ประกอบการนะครับผมคิดว่าการที่ เงินฝืดหรือเราอยู่ในยุคเงินเฟ้อต่ำถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือว่าทุกคนขายของแข่งกันด้วยการลดราคานะครับ แล้วก็แถมเรายังมีของจากข้างนอกเข้ามาตีตลาดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าเราอาจจะต้องมีการบริหารในเรื่องของต้นทุนนะครับทำยังไงให้ต้นทุนของเราถูกกว่านะครับแล้วก็สามารถแข่งขันได้ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องรักษาลูกค้านะครับที่ที่เป็นลูกค้าประจำนะครับที่มีความผูกพันกับสินค้าของเราหรือมี loyalty สูงเนี่ยต้องผูกมัดเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามหาทางเลือกใหม่ๆนะครับในการนำเสนอราคาอาจจะไม่ใช่สิ่งอย่างเดียวที่ผู้บริโภคต้องการแต่ว่าความมั่นใจในคุณภาพของสินค้านะครับสินค้าที่มีดีไซน์หรือมีรูปแบบที่ตรงกับความต้องการหรือแปลกใหม่ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่เราจะรักษาตลาดเอาไว้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าความร่วมมือกันนะครับในห่วงโซ่ supply chain หรือความร่วมมือกันในระหว่างพันธมิตรธุรกิจเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะต่อสู้นะครับกับคู่แข่งซึ่งอยู่ข้างนอกนะครับที่เขามีการนำสินค้าเข้ามาขายในประเทศเรานะครับถ้าเราผนึกกำลังกันไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นทางแก้อีกทางหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ